ร่วมเฮฮาโดยกาแฟเขาช่อง กานิเย่ไลท์ครีม บัตรกดเงินสดยูเมะพลัส
อยากจะชวนเธอให้ไปด้วยกัน มาเถอะ
เนี่ยคอลัมน์เนี่ยแม่นจริงๆนะต้นข้าวเธอจะลองดูไหมล่ะนี่นี่อย่างข้อแรกนี่นะเขาบอกว่าถ้าเป็นรักแท้แค่นึกถึงเขาคนนั้นเขาจะโผล่มาปุ๊บเลย จริงเดี๋ยวไม่เชื่อลองดูนะ <coughs> คิดถึงพี่ณภัสสรจังคิดถึงพี่ณภัสสรจัง พี่ณภัสสรเห็นไหมโผล่มาปั๊บเลยอะหนูใจได้ยังไงอะพี่
ฉันว่าเธอไปหาหมอบ้างก็ดีนะลมเพ
ทำอะไรกันอยู่ครับพี่พี่
นี่น้องติดเชื่องมานี่มานี่มานี่นั่งก่อนนั่งก่อน
อะไรพี่มีอะไร
อยากทดสอบความรักไหมว่าน้องติดเชื่องกับโซ่เนี่ยเป็นรักแท้กันหรือเปล่า
ไม่ต้องเลย
โอ้ใจเย็นๆนะพี่ต้นข้าวนี่พี่เป็นไงมีอะไรจัดมาเลยพี่ลมเพ
<laughs> คืออย่างนี้นะให้น้องติดชึ่งเนี่ยลองนึกถึงเขาคนนั้นแล้วถ้าเป็นรักแท้กันจริงเนี่ยเขาก็จะโผล่มาปั๊บเลย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริง
ผมลองเลยนะ
ได้ได้
คิดถึงโซ่ คิดถึงโซ่ คิดถึงโซ่
เฮ้ยโซ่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 
โอ้ยนั่นมันโซ่หมา
ใช่ทฤษฎีเธอมั่วลมเพ
แต่มันก็คือโซ่
ติด ไม่มีอะไรหรอกคิดถึง มีเรื่องให้ช่วยก็เลยมาหา
เฮ้ย โซ่มาหาติ๊ดจริงๆเหรอเนี่ย บังเอิญหรือรักแท้เนี่ย
เขาเรียกว่ารักแท้ชัวร์ฟันธงเห็นเห็นเลยทีเนี้ยต้นข้าวเชื่อเขาหรือยังล่ะ
อาจจะบังเอิญก็ได้ ข้อต่อไปเขาบอกว่าถ้าเป็นรักแท้เนี่ยนะเวลาอยู่ด้วยกันจะรู้สึกไม่เกรง
อืมมองหน้าติดแล้วสบายสบายเนาะ
ติดก็เหมือนกัน
ข้อต่อไปเขาบอกว่าเวลามองหน้ากันจะรู้สึกเหมือนมีมนต์สะกด
โซ่โซ่
ฮะ อ่าฮะ
โซ่เป็นไรอ่ะ
มองหน้าติดเพลินไปหน่อยอะ
เหมือนมีมนต์สะกดใช่ไหม
ใช่ใช่เหมือนมีมนต์สะกดจริงๆอะ
เห็นไหมล่ะ นี่นี่นี่เรามาดูนี่โซ่โซ่มาดูนี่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  ทดสอบความรักแท้
กฎของรักแท้ ถ้าคนที่จะเป็นรักแท้ของเราจะต้องสนับสนุน เราให้ไปถึงฝัน เข้าท่า ติด ไปกับเรานะ
ระวังระวัง โอ้โห แม่นซะขนาดนี้จะไม่ให้เชื่อได้ยังไง นัดต้นข้าว อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนพี่เห็นไหมไม่เห็นใช่ไหมใช่หนูก็ไม่เห็นเหมือนกันค่ะ น่ากลัวมากเลย
ในพระอาทิตย์ ในพระอาทิตย์ ในพระอาทิตย์
ท่านแม่ โถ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  น่าสงสารจังเลยอ่ะไม่สวยยังโชคไม่ดีอีกไม่เหมือนลมเพเลยทั้งสวยทั้งโชคดีที่มีรักแท้
พระอาทิตย์โทรมา
รับสิรับรับเลย
ฮัลโหล โทรมาทำไม ฉันอยู่ร้านลมเพ นายอยากมาก็มาสิแค่นี้นะ โอ๊ย ฉันนึกถึงเขาแล้วเขาก็โทรมาแสดงว่าเขาคือรักแท้ของฉันใช่ปะ
ยัง ข้อเดียวยังไม่ชัวร์ถ้าจะให้รู้ว่ามีรักแท้จริงเนี่ยนะต้องนี่ในหนังสือเล่มนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเขาบอกว่าถ้าเป็นรักแท้เขาจะต้องมีส่วนร่วมในความทุกข์ของเราด้วยไม่ใช่แค่ร่วมแต่มีความสุขแต่พอทุกข์ก็จะไม่ใส่ใจ
ได้เดี๋ยวพอพระอาทิตย์มานะฉันจะแกล้งทุกข์ใจให้มากๆเลย
ฉลาดมาก
แล้วทุกข์ใจเรื่องอะไรดีอะ
ก็ก็เรื่องอะไรก็ได้คิดสิคิด
โอ๊ย ลมเพ ฉันไม่น่าทำลูกชิ้นหล่นลงพื้นเลยอะ
โอ๊ยต้นข้าวไม่ใช่แบบว่าลูกชิ้นหล่นพื้นแบบนี้มันมันไม่ได้เอาเอาที่แบบว่า จริงจังและสาหัสสิ
จริงจังและสาหัสหน่อยใช่ป่ะ ลมแพ้ ลมแพ้ไม่น่ารีบด่วนจากไปเลยอะลมแพ้ไม่น่าอยู่สั้นเลยนะ
โอ๊ย จะบ้าหรือเปล่าดูสิฉันอยู่กับแฟนเธอพูดงี้ได้ยังไงเดี๋ยวแฟนฉันก็โกรธหรอกไม่เอาไม่เอา ไม่ต้องโกรธเขาไม่ต้องโกรธเขาไม่ได้ตั้งใจพูดค่ะพี่จริงๆไม่ต้องตีเลยนี่ เรื่องอื่นนะเรื่องอื่นเรื่องอื่น
กฎเหล็กในการง้อผู้หญิงมีอยู่ข้อเดียว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ห้ามให้เธอปริปากได้เป็นอันขาด เพราะผู้หญิงมีคุณสมบัติเหมือนขี้กลาก เฮ้ย มันจะลามไปเรื่อยลามเหรอถ้าเธอได้พูด เธอก็จะพล่างพลูพูดไม่หยุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องความผิดในอดีตเธอก็จะขุดคุ้ยขึ้นมาพูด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 จนเรื่องเล็ก กลายเป็นเรื่องใหญ่
เฮ้ยแล้วผมจะทำยังไงให้ต้นข้าวเขาไม่เปิดปากพูดอะครับ
ยิ่งกว่า
ยิ่งกว่าเหรอ
จำไว้ ถ้าเธออ้าปาก เราต้องอ้าปากให้กว้างกว่า ถ้าเธอโมโห เราต้องโมโหให้มากกว่า ถ้าเธอเสียงดังเราต้องเสียงดังให้มากกว่า ถ้าเธอร้องไห้เราต้องยิ่งร้องไห้มากกว่า เข้าใจไหม ยิ่งกว่า อย่าลืมนะ ยิ่งกว่า
อืม
ยิ่งกว่า
อืม
ยิ่งกว่า
อืม
ยิ่งกว่า
อืมพอแล้ว
นี่นี่ทำหน้าอมทุกข์ไว้เยอะๆเยอะๆสู้เขา
พระอาทิตย์
ต้นข้าว
คือ ฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษา
ผมมีเรื่องจะบอกคุณเกี่ยวกับผมเหมือนกัน
คือ
คุณต้องฟังผมก่อน
เออ
ดี
ต้นข้าวทำไมคุณร้องไห้อ่ะ
คือว่าเจ้าหนี้ฉันนะที่ฉันเคยไปยืมเงินเขาอ่ะเขาขู่ฉันบอกว่าถ้าฉันไม่คืนเงินเขาภายในสองเดือนอ่ะเขาจะมาตบฉันแล้วก็จะมาฆ่าฉันด้วยอ่ะ
ฆ่าเลยต้นข้าว
อย่าลืมสิ มันไม่ใช่แบบนั้น
อ๋อ คือเขาร้องไห้ เราต้องร้องให้ดังกว่า นะดังกว่านะ คุณไม่ใช่คนเดียวที่มีเรื่องเศร้า ผมก็มีเรื่องหนักหนาเหมือนกัน
นี่พระอาทิตย์นี่นี่นี่ เป็นอะไรของนายอ่ะ
ผมไม่ได้เป็นอะไรแต่คุณต้องฟังผมก่อน
ทำไมฉันต้องฟังนายด้วยนายต้องฟังฉันสิฉันเป็นผู้หญิงนะแล้วทำไมนายถึงเสียงดังใส่ฉันเนี่ยฮะ
ผมไม่เห็นพูดเสียงดังเลยผมพูดปกติแล้วถ้าคุณไม่อยากให้ผมเสียงดังนะคุณก็ต้องฟังผมก่อน
ฉันโมโหแล้วนะ
ผมโมโหกว่า
นี่ ไปไหนก็ไปเลยปะ
โอ้ยโอ้ยจะไปไหนเจ็บเท้า
งั้นฉันไปเองก็ได้
อืม
เขาไม่ใช่คู่แท้ไม่ใช่รักแท้กัน เหมือนเรา
ใบปลิวครับแจกฟรีครับ ใบปลิวครับแจกฟรีครับ ตอนแรกก็นึกว่ามาหาเรา คิดถึงเราเป็นรักแท้ แต่ที่แท้ หลอกให้มาแจกใบปลิวชัดๆ
น้อง ชื่อติ๊ดป่ะ เป็นน้องชายของต้นข้าวใช่ไหม <laughs> อุ้ยนั่นแฟนเหรอ อุ้ยสวยเนาะ เฮ้ย เฮ้ยแต่ดูหน้าตาลักษณะโง่เฮงเนี่ย ดุอย่างกับแม่เสือสาวเลยนะเนี่ย แต่ว่ามันก็เหมาะกับน้องดีนะเพราะว่าน้องเนี่ยสมควรที่เป็นช้างเท้าหลัง
เฮ้ย อย่างผมเนี่ยนะพี่มันต้องเป็นช้างเท้าหน้าดิ
ยากนะยอมรับเถอะเชื่อพี่อะไรนะอ๋อเหรอ อ๋อเหรออ๋ออ๋อ
โซ่ โซ่
มันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น
คือ ติดเมื่อยมากแล้วอ่ะติดขอพักหน่อยได้ปะ
ไม่ได้โซ่ต้องรีบหาเงินมาทำอัลบั้มเพลงอ่ะแล้วติ๊กก็ต้องช่วยโซ่ด้วย
แต่คือติดเนี่ยนะ
เออ
ยืนมาสามชั่วโมงกว่าแล้ว
มันต้องอย่างนั้น
ติดเหนื่อยติดเมื่อยด้วย
โอ้ย
แค่นี้เมื่อยเหรอ ติ๊กนี่เป็นคนอ่อนแอนะไม่มีความอดทนเลย ไม่น่าเสียเวลามาคบเป็นแฟนด้วยเลย
อุ้ยเป็นแฟนอ่ะจ๊ะ แล้ว ไหนบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทไง
อยากให้เป็นเพื่อนใช่ไหมได
เอาเฮ้ยใจเย็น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 ก่อนใจเย็น
้
ติดแค่เมื่อยเองอ่ะ แล้วนี่มันก็เป็นงานพิเศษของโซ่ด้วยอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวนี้ นี่แบ่งงานฉันงานเธอด้วยใช่ไหมนี่ยังไม่ทันไรก็เห็นแก่ตัวแล้วใช่ไหมฮะ
นั่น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 
ผู้ชายก็อย่างนี้แหละอยากไปพักใช่ไหมไปเลย
อุ้ยชัด
ไปเลยต่อไปซอก็จะได้รู้นะว่าถ้าคบกับติ๊ดเนี่ยนะซอคงต้องหาเงินเข้าบ้านทำงานหนักเป็นผู้นำแล้วก็เป็นเสาหลักของบ้าน
คือ นี่ เดี๋ยวติดทำเองก็ได้
ประชดเหรอ
เปล่า
เสียงสูงเข้ามา
เปล่า เปล่า ใบปลิวครับ
เฮ้ย เฮ้ยเป็นช้างเท้าหน้ามากๆอืม
พี่
เออ
ไม่เคยได้ยินหรอ
อะไร
โอ้ยลงทุนวันนี้
อือฮึ
เพื่ออนาคตในวันข้างหน้าไง
โอ้โห ยอมวันนี้เพื่อวันข้างหน้าถูกโอ้ย เหตุผล
นี่พี่
อะไร
ช่วยแจกหน่อย
เอาละเอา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  เชื่อเขาเลยเชื่อเขาเลย ไปกิวครับไปปิว
ใบปลิวครับ
บอกแล้วไงเชื่อใครไม่เชื่อไปเชื่อไอ้คำโบราณเก่าแก่ค่ำคือนี่ถ้าเกิดเชื่อพี่ตั้งแต่ที่แรกนะโอ้ป่านนี้คืนดีกับต้นข้าวไปแล้ว
นี่คุณว่าผมเลยครับ
ครับ
พระอาทิตย์ ฉันขอคุยอะไรด้วยหน่อย แค่ประโยคเดียว
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปพูดนี่จะเป็นโอกาสที่นายจะคืนดีกับต้นข้าว
แล้วผมจะต้องทำไงครับพี่
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าเปิดโอกาสให้ผู้หญิงได้พูด
โอ้ยไร้สาระเงียบไปเลยเงียบไปเลยนี่มานี่มานี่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 นะพระอาทิตย์พี่เนี่ยนะเรียนรู้วิธีการขอโทษจากบรมครูพระประสิทธิ์ธรรมโชติอาจารย์ของพี่ฉมังนักนะถ้านายทำตามพี่เชื่อพี่แล้วจะรุ่งนี่อ่ะอันดับแรกเลยพนมมือ แล้วว่าตามพี่สัพเพสัตตาอเวลาโหตุสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
พนมมือนะ สัพเพพี่พี่
อะไร
นี่มันบทสวดแผ่เมตตาไม่ใช่เหรอ
เอาก็ใช่นะสิก่อนที่เราจะทำอะไรที่เป็นมงคลใช่ไหมเราต้องแผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณที่อยู่ประจำพื้นที่เขาจะได้อำนวยอวยชัยให้กับเรา
เหรอ
จะให้พูดไหมเนี่ยรอนานแล้วนะ
เออ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วนี่นี่ขั้นตอนสุดท้ายเลย
เออ
เฮ้ย นี่คือสาลิกาลิ้นทอง ยามใดที่น้องนะอมเข้าไปในปากนะจะพูดอะไรก็แล้วแต่ผู้หญิงจะเชื่อไปเสียทุกอย่าง
จริงเหรอพี่
นี่ไงขนาดไม่อมพี่ยังเคิมขนาดนี้เลยฮะ อมนะ
อมเข้าปากเลยนะ
เอออมเลยอมเลย อืมฮะ
อย่าเปิดโอกาสให้ผู้หญิงได้พูด
นายพร้อมจะฟังแล้วใช่ไหม ฉันจะบอกว่า ต่อไปเนี้ย ไม่ต้องโทรหาฉันอีก ไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้า เพราะว่าเราไม่มีอะไรต้องคุยกันอีกแล้ว เราเลิกกัน
โอ้ยทำไมไม่พูดออกไปล่ะโอ้โหนาทีทองแท้ๆ
ก็บอกแล้วอย่าเปิดโอกาสให้ผู้หญิงได้พูด
เอามาเฮฮาหน้าซอย